สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone วันนี้ก็มาอยู่กับ deck พาลาดินชาวพสุธานะครับ ก็เป็นการ์ด ชุดใหม่นะครับของพาลาดินนะครับ ชุดไททันนะครับ ซึ่งไอชาวพสุธานั้นคืออะไรคือตัวนี้ครับ นี่ ร่ายสองได้สองสองโกเลมชาวพสุธานะหลังจาก minion ตัวนี้ถูกเรียกได้รับบวกสองบวกสองต่อชาวพสุธาตัวอื่น แต่ละตัว ที่เราเคยเรียกในเกมนี้นะครับ ซึ่งใน deck เราจะมีไอเนี้ยแบบนี้นะครับที่เสกตัวโกเลมพสุธาเนี่ยเยอะนะครับ อย่างตัวตะกี้เลยไล่สี่นะครับได้สามสองเมื่อตายเสกไอชาวพสุธาหนึ่งตัวนะครับ หรือจะเป็น ตัว ร่ายหกตัวนี้นะครับ สาวกของอัมบิตัสนะครับตรงนี้เมื่อจบ turn ของเราเรียกชาวพสุธาสองสอง ออกมาหนึ่งตัวทุก turn ครับตอนจบ turn นะ แล้วเราจะเสกตัวพวกนี้เพิ่มขึ้นมาได้ยังไง ก็นี่เลยครับ การ์ดเวทมนต์อย่างน้ำตาของเทียนะครับ ใบนี้ชุบชีวิต minion พาลาดินที่ต่างกัน สาม ตัว เปลี่ยนค่าของพวกนั้นเป็น สอง สอง นะครับ ถ้าหล่อหลอมจะเสก สี่ ตัวนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือตัวตำนานร่ายเจ็ดเทีย ตัวนี้คำรามสู้ศึกชุบชีวิต minion พาลาดินที่มีพลังโจมตี สอง สาม และ สี่ ใน deck เราครับ minion พาลาดินที่มีค่าระที่มีพลังสองนะครับสามและสี่เนี่ยมันจะมีแค่ตัวนี้นะครับ ตัว ราชาหัวใจหิน แล้วก็สาวกของอามิตัสเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็การันตีเลยเสกได้ตัวนี้ซ้ำสองตัว แล้วก็เสกไอ้พระสุธานั้นมาอีกตัวอีกต่างหากนะครับ จบเกมด้วยพวกนี้แหละ พวกชาวพระสุธาที่นะครับแต่ที่เหลือก็ยื้อๆไปนะครับต้นเกมไปลุยกันเลย
แคเรียลพบกับเร็กซ่า
ฮันเตอร์
ออกล่ากันเถอะ
ทุกสิ่งจะเฉิดฉายบนแดนซ์ฟลอร์
เดนฟรูส เออ เขตแดนศักดิ์สิทธิ์มาหน่อย ฮันเตอร์นี่ก็ขาโม่
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอนะเนี่ย
ขาตี ไม่รู้จะทันรับประทานหรือเปล่านะครับสำหรับ deck เรานะ ช้านะครับ deck พาลาดิน เสกแมงออกไป
รายงานตัวครับ
ตีก่อนค่อยว่ากันครับ
สู่สนามรบ
อือหือ
รับอะไรดีขอรับ
ลง ค้นพบ หนึ่งอย่าง เทียขึ้นมา เอาน่าจะเป็นเด็กฮาวนะครับ ที่ลงมาแบบจู่โจมตีทะลุ แบบทีเดียวตายอะไรแบบนั้น หล่อหลอม หล่อหลอม หล่อหลอมไปเลย แต่ถ้าเราไม่มีมินเนี่ยนให้จู่โจมเราก็ไม่ตายนะ มาแล้วครับ อืม บึ้มไปให้หมด
พรสวรรค์ด้านมืดฟ้าช่วยให้เรารู้แจ้ง
Let's go สาวก
ท่านแม่โปรดชี้แนะเราด้วย ท่านรับฟังเราแล้ว
สาวกเราลงมาแล้ว คิงมอกครา
เต็มหลอดแล้ว
เออ เลวที่สุด อืม
เริ่มอะไร
ท่านแม่ โปรดชี้แนะเราด้วย
เสร็จแล้ว
เสกแมวออกมา
ท่านรับฟังเราแล้ว
อันนี้นะครับ ห้องโถงใหญ่นะ เปลี่ยนมินเนี่ยนให้เป็นสามสามนะตะกี้สิบสิบก็กลายเป็นสามสามไปซะ วิญญาณธาตุพระสุธาเราโหดแล้วนะครับหกสี่แล้ว ถ้าตัวต่อไปเป็นแปดแล้วนะ มีฮิลมีล้างบอร์ด
ช้าถึงรวดเร็ว
How อืม เสกออกมารวมเป็นสี่ตัวหนึ่งสองสี่ตัวเต็มสนามพอดี
เรารับใช้ด้วยเกียรติ กา
ตีหน้าดีกว่า
ท่านรับฟังเราแล้ว
มาอีกตัวแปดแปดแล้ว ตัวนี้นะครับเมื่อลงมานะครับชุบชีวิตมินเนี่ยนพาลาดินที่มีพลังโจมตีสอง สามและสี่อย่างละตัวนะครับก็มาเลยตามนี้นะครับ สองกับสี่ สามเราไม่มีนะครับราชาหัวใจหินยังไม่มา
พรสวรรค์ด้านน้ำแข็งคุ้มครองเรา
ใครเอ่ย
ตายไหม เออ แปดสิบสอง แปดเหมือนกันกับเจ็ดสิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อืม
ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสองสามสิบสาม พอดีเลยตายนะครับ
ศัตรูต้องถูกชำระล้าง
อ้าวเรียบร้อย ปะปะระปา ผ่านไปหนึ่งตา
แคเรียลพบกับลูคาน
ชาแม น
ดวงจันทร์ส่องแสงสดใส
ทุกสิ่งจะเฉิดฉายบนแดนซ์ฟลอร์
เดนฟรู โทเทมอีกก็ป่ะเนี่ย เรา
เกราะจ้าเกราะมือสองสภาพดี
โทเทมหรือเปล่า เห็นมีปลาปิรันย่า โชว์สายตีแล้วครับสายตีแล้วแบบนี้สายตี สายตีว่ะ
ทำพังต้องซื้อนะ
ไม่ใช่สายตีสาย โอ ที เค นะครับสายยิงนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คอมโบนะครับ ลงปลามาเคลียร์บอร์ด จั่วดีกว่า จั่วมาเลยครับใบเดียวก็เอานะเพราะว่าไม่มีประโยชน์นะครับใบอื่น เขาสาย โอ ที เค ต้องรีบลงมินลงวินเนียนมา อืมลงมาครับปลา ปลาการ์ตูน อ่ะราชาหัวใจหิน
เจ้าเป็นมิตรของชาวพสุธา
ราชาหัวใจหินลงมา อ่าฮะ
ท่านแม่โปรดชี้แนะเราด้วย ข้าจะฝังเจ้าในพื้นดิน เสร็จแล้ว ท่านรับฟังเราแล้ว
ออกมาแล้วตุบตับชาวพสุธา อือหือ
แม่เป็นมิตรโปรดชี้แนะเราด้วย ท่านรับฟังเราแล้ว
มาอีกครับ ใช้น้ำตาแห่งเทียนะครับเสกมามินเนี่ยนของพาลาดินนะครับ ที่ไม่ซ้ำกันสี่ตัว แต่มันซ้ำกันครับก็เลยออกมาได้แค่สามตัวนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ศัตรูต้องถูกชำระล้าง
รายงานตัวครับ
เกือบตายแล้วนะครับ ไล่ฟรี เสกมินเนี่ยนออกมา โอ้ยยูอายุอะไรเยอะ สิบเอ็ดเหรอ อืม
คำตอบ มีอยู่แล้ว
รายงานตัวครับ
เหลือสิบสอง ได้ฮิวได้ฮิวนะครับ ปีรัญญาเคลียร์ได้ว่ะ ยั่วยุ ไม่เป็นปัญหา
เจ้าเป็นมิตรของ
รายงานตัวครับ
โปรดชี้แนะเราด้วย
ยั่วยุดีกว่าเนาะ
รับอะไรดีขอรับ
ท่านรับฟังเราแล้ว
ตูมตูมนะครับสิบสองสิบสี่นะมาแล้วยักษ์นะครับ คุณจะตัวใหญ่แค่ไหนคุณเจอนี่ เสกแมงทุกเทิร์นนะครับ เรียบร้อยกะ เกือบเหมือนกัน
แน่โปรดชี้แนะเราด้วย ท่านรับฟังเราแล้ว
มาใหม่ครับอีกระรอกหนึ่ง โหสิบหกสิบแปดยี่สิบ เจ็บแบบจุกๆนะครับ
พอแล้ว
เรียบร้อย ประประเปอ
แคเรียลพบกับแม็กนี่
วอริเออร์
เจ้าจะได้เห็นโทสะของไททันฟอร์จ
ทุกสิ่งจะเฉิดฉายบนแดนซ์ฟลอร์
วอริเออร์นี่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้นะครับเจอวอริเออร์ ผ่านโลด เกราะ
รับอะไรดีขอรับ
ยั่วยุมา ตีหน้าไปก่อนนะครับทีละสอง
ฮอตนะ อบอุ่นร่างกายหน่อย
รับอะไรดีขอรับ
อืมบัฟให้กับมินเนี่ยนทั้งหมดบนมือ หรือว่ายิงตีมทิ้งดีกว่า
ครับท่านทันทีครับ
ตีหน้าไป อ้าวไม่ตีเหรอครับ
ช่วงนี้ระวังหน่อย
ครับท่านทันทีครับ ครับท่านทันทีครับ
เอาตีแค่สองเองปะโถ ผมนึกว่าตีสามนะ
มีอันที่ขนาดใหญ่กว่านี้ไหม
อืม ตีตรงนี้ดิ ไม่ตีด้วยไอ้ยา
เจ้าเป็นมิตรของชาวพสุธา
ครับท่านทันทีครับ ครับท่านทันทีครับ
แล้วไฟของไททันไม่มีวันดับ
ห้าก็พอ พิษมา
ข้าจะฝังเจ้าในพื้นดิน
ครับท่านทันทีครับ
ตีหน้าครับ No problem No problem
ท่านแม่โปรดชี้แนะเราด้วย
เพราะจ้าเพราะมือสองสภาพดี
ท่านรับฟังเราแล้ว
จงเล่าเรื่องราวชัยชนะให้ข้า
มาแล้วอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ
ทำพังต้องซื้อนะ
เจ้าเป็นมิตรของชาวพสุธา
แม่ โปรดชี้แนะเราด้วย
อืม
เกราะจ้าเกราะมือสองสภาพดี
ท่านรับฟังเราแล้ว
พรสวรรค์ด้านช่วยให้เรารู้แจ้ง
โอ้เพิ่มเกราะแล้วก็ตีเราอย่างแรง วู้
รับอะไร
แน่โปรดชี้แนะเราด้วย
ทำพังต้องซื้อนะ
ข้าจะฝังเจ้าในพื้นดิน
ท่านรับฟังเราแล้ว
To my friend to my friend ยังไงดี <coughs> ยังไงดี อ่าได้เกาะแค่หนึ่งซะงั้น ชิลสแลมนะครับ
เจ้าจะบอกเล่าผลงานของข้ายังไง ฮ่า หน่อยสิ
ยังไงยังไงดี
ต้องรีบลงมือนะ
สามสี่สิบเหรอ ยี่สิบสี่สิบสองชนะแล้ว
ช่วงนี้ระวัง
<laughs> เรียบร้อยปั๊บปะระปา จบลงไปแล้วนะผมสำหรับพาลาดินชาวพสุธานะครับ ไม่ใช่ deck meta นะบอกไว้ก่อนนะครับเอาไปจัดตามระวังแพ้รัวๆนะผมก็หลายรอบเหมือนกันนะครับกว่าจะชนะได้นะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ